จ้าเอ๋ Z29 โอเคถ่ายรูปกันเดี๋ยวปล่อยนะ อุ้ย ได้
โอ้โหอีกแล้ว
ตัวไม่ใหญ่นะพี่นะ อันใหญ่ ฮันเตอร์Z29โอ้ยแรงดีเว้ยตัวนี้ ไม่ต้องลง โอ้โหดูสวิง ที่ติดหนึ่งเนี่ย
ดึงไว้ดึงไว้ข้าพยานจับเลยไม่เป็นไร โอ้โหแรง
จะหลุดแล้วเนี่ย
แรงดีใช่ไหม
อ่ะพี่สอนเลยนะสอนเลยนะ
ลากเข้ามา ลากเข้ามาลากเข้ามา ลากเข้ามา
อะไร ลื่น ไป นี่แล้วก็เหมือนเดิมครับ อยู่กันที่บึงละหาร เช้านี้ก็มาเจอคอกแรกนะครับตีไม่กี่ไม้ครับไม่ถึง10 นาทีครับตัวนี้ โอ้โห
แรงดี
อยู่ในกล้องดีๆอยู่แล้วเนาะแป๊บเดียวก็ปล่อยแล้วจะดิ้นทำไมวะ อยากอยู่ในใบตองไง เงียบ อยู่ราวๆสัก4 โลได้ครับตัวนี้ ฝากผลงานไว้ด้วยนะครับ Hunter Z29 โอเคถ่ายรูปครับเดี๋ยวปล่อยมันไป โอเคตกเสร็จก็ปล่อยมันไปครับ อุ้ย ไป เยี่ยมครับ Hunter Z29 ฮะ
โอ้ยชิบหาย ได้
กัดโดนเบ็ด2-3 ทีแล้วเนี่ยพี่ ตัวนี้ พี่เอาเรือเข้าไป
โอ้ย
โอ้ย
ดิ้นปลาดิ้นปลาด้วยดิ้นปลาด้วย
เนี่ยนะ
นี่ใกล้ๆเราเนี่ย นั่นนั่นหน้าเรือนั่นแหละ
แล้วทำไมมึงไม่รู้จักกัดตอนที่มันจะเข้าป่านี้จะมั่ง อ๋อเจอข้อดีๆไม่เข้าป่าหมดเนาะพี่เนาะ อย่าตี อุ้ยเห็นเขียวเลย โดนจนได้ครับ โอ้โหตัวเล็ก
สวิงไหม
เดี๋ยวดำเลยพี่ Hunter Z29ครับ ตัวแค่นี้ นี่ก็มาตีคอกกันอยู่ที่บึงละหารนะครับ ก็มากับเหยื่อ Z29 นะครับ แล้วก็คันที่ใช้วันนี้นะครับ เป็นคันเนมิซีสพัทนะครับ ที่จะออกปลายปีนี้นะครับ อันนี้เป็นต้นแบบเฉยๆนะครับ ตัวจริงไม่ใช่สีสันอะไรอย่างนี้นะครับ พันแบงค์พันอะไรสวยกันนี่ครับ แล้วก็ ราคา ยังไม่ทราบเป็นที่แน่ชัดนะครับ ลืมไปสายที่ใช้วันนี้ก็สาย PE โคนอตพัทนะครับ PE 3โอเค ถ่ายรูปครับ เดี๋ยวปล่อยมันไปอุ้ย สงสัยไม่อยากไป ปล่อยมันไป โอเค เยี่ยมครับ Hunter Z29